วันนี้นะครับกลับมาเรียนต่อกันในเรื่องของ หลักการจัดองค์ประกอบศิลป์นะครับ ในเรื่องของความกลมกลืน ความกลมกลืนนะครับ ความกลมกลืนเนี่ยใช้คำภาษาอังกฤษว่า harmony นะครับ ความกลมกลืนนะครับก็คือ เป็นการนำทัศนธาตุเนี่ยก็คือนำจุดเส้นรูปร่างรูปทรงต่างๆเนี่ย มาจัดประกอบเข้าด้วยกันนะครับ ให้มีความสัมพันธ์กันสอดคล้องกัน สนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับ เข้ากันได้อย่างดีไม่ขัดแย้งกัน ทีนี้นะครับ ความกลมกลืนนะครับ จะแบ่งออกเป็น กลมกลืนกันด้วยขนาด กลมกลืนด้วยเส้น กลมกลืนด้วยสี กลมกลืนด้วยลักษณะผิว กลมกลืนจากสิ่งที่เหมือนกัน และ กลมกลืนจากสิ่งที่คล้ายกันนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ในบางตำราเนี่ยยังมีการกล่าวถึงความกลมกลืนในเรื่องของทิศทางและก็จังหวะอีกด้วย เรามาดูกันในเรื่องแรกนะครับ ความกลมกลืนด้วยขนาดนะครับ ความกลมกลืนด้วยขนาดเนี่ยก็คือ การนำเอาสิ่งนะครับ การนำเอาสิ่งที่มีขนาดเท่าหรือว่าใกล้เคียงกัน มาจัดวาง เข้าด้วยกันนะครับ เพื่อให้เกิดเป็นความกลมกลืน เราจะเห็นว่าจากภาพเนี่ย เมื่อเรานำวงกลมเนี่ยที่มีขนาด เดียวกัน เอามาวางไว้ร่วมกัน จะทำให้ภาพเนี่ยดูมีความกลมกลืนมาก อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างของความกลมกลืนด้วยขนาดนะครับ ความกลมกลืนด้วยขนาดเนี่ย ก็คือ มันอาจจะ มีลักษณะที่ ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ขนาดโดยรวมหรือว่า ขนาดของสิ่งต่างๆที่ปรากฏอยู่เนี่ย มันจะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับ หากเราสังเกตจากภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ย ลักษณะของกลมๆเนี่ยลักษณะที่เป็นวงกลมแถวเนี่ยนะครับ มันจะมีขนาดไม่ได้เท่ากันทั้งหมดนะครับ แต่เมื่อมองดูภาพรวมแล้วเนี่ยไอ้ลักษณะกลมๆตัวเนี้ยมันมีขนาดใกล้เคียงกัน จึงทำให้ภาพเนี่ยเกิดความกลมกลืนขึ้น อย่างต่อไปนะครับ กลมกลืนกันด้วยลักษณะของเส้น คือยังไง กลมกลืนกันด้วยลักษณะของเส้นนะครับ ก็คือการนำเส้นที่มีลักษณะเดียวกัน หรือว่าใกล้เคียงกันมาใช้ เช่น ถ้าเราใช้เส้นตรง เราก็ใช้เส้นตรงทั้งหมด นะครับ หรือว่าเส้นที่ มีลักษณะคล้ายกับเส้นตรง มันจะสามารถทำให้ภาพเนี่ยเกิดเป็นความกลมกลืนได้ ยกตัวอย่างเช่น เหมือนกัน นะครับ ก็คือเนี่ย หากเราเอาเส้นต่างๆเนี่ยมาวางเรียงต่อกัน นะครับ มันจะเห็นว่า เมื่อมีเส้นที่มีลักษณะเหมือนหรือว่าคล้ายกันเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน ภาพของเราก็จะสามารถเกิดเป็นความกลมกลืนขึ้นมาได้ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะครับที่ เกิดจากความกลมกลืนในเรื่องของเส้นก็คือ ใช้ในภาพนะครับ จะใช้เป็นลักษณะของเส้นตรงแนวตั้งทั้งภาพนะครับ โดยนะครับ กำหนดค่าความเข้มอ่อนของความหนาแน่นของเส้นนะครับ เพื่อให้ภาพเนี่ยดูไม่จืดชืดแล้วก็ดูน่าสนใจมากขึ้น หากเราสังเกตจากภาพนี้นะครับ เราจะเห็นว่าลักษณะของแสงเงาหรือว่าส่วนที่เข้มหรือว่าส่วนที่อ่อนเนี่ย เรามองดูภาพรวมแล้วนะครับ เราจะสามารถมองเห็นได้เป็น รูปตึกนะครับ ตอนฝนตก มีใครมองเห็นเป็นรูปตึกไหมครับ เป็นรูปหมู่ตึกแล้วมีฝนตก อันนี้ก็คือเป็นกลมกลืนและด้วยลักษณะของเส้นก็คือใช้เส้นลักษณะเดียวกันมา สร้าง อย่างต่อไปนะครับก็คือการกลมกลืนกันด้วยสี การกลมกลืนกันด้วยสีนะครับ ก็คือการเอาสีที่อยู่ใกล้เคียงกัน สีใกล้เคียงกันคือยังไงก็คือ สีที่อยู่ในวรรณะเดียวกันนะครับ เช่น ถ้าเราใช้สีวรรณะร้อน เราก็ใช้สีวรรณะร้อนทั้งหมด หรือว่าถ้าเราใช้สีวรรณะเย็น เราก็ใช้สีวรรณะเย็นทั้งหมดนะครับ ซึ่ง การใช้สีเนี่ย การใช้สีวรรณะเดียวกันเนี่ย หรือว่าการใช้สีเอกรงค์นะครับ จะสามารถทำให้ภาพที่เราวาดขึ้นมาเนี่ย มีความกลมกลืนด้วยสีขึ้นมาได้ เช่น สมมติภาพหนึ่ง เราวาดนะครับ จะสังเกต สมมติว่าภาพนี้เราใช้เป็นสีโทนเย็นนะครับ ก็มีสีเหลือง นะครับ สี เขียวเหลือง สีเขียวนะครับ เขียวน้ำเงินเป็นต้นนะครับ ซึ่งเมื่อเรามองเนี่ย ภาพเนี่ยมันจะมีความกลมกลืนแล้วก็ไม่แตกแยกกันจนเกินไป นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง อันนี้นะครับ ภาพเนี่ย โดยหลักแล้วนะครับ ภาพนี้เนี่ยจะใช้สีเป็น สีวรรณะเย็นเป็นส่วนใหญ่ นะครับ จึงทำให้ภาพเนี่ยดูกลมกลืน แต่ถ้าหากว่าในภาพใดภาพหนึ่งเนี่ย มีแต่ความกลมกลืนมากเกินไปนะครับ ภาพนั้นก็จะดูจืดไปได้ จึงได้มีการ เติมสีนะครับ เติมสีที่ขัดแย้งกันเนี่ย เพื่อให้ภาพนั้นดูน่าสนใจหรือว่าดูเป็นจุดเด่นมากยิ่งขึ้น ในส่วนนี้นะครับก็คือเป็นการเติมสีเหลืองหรือว่าสีส้มเนี่ย ซึ่งอยู่ สีส้มเนี่ยเป็นสีที่เป็นสีคู่ตรงข้ามก็คืออยู่ต่างวรรณะกันกับสีน้ำเงินเนี่ย มาตัดเพื่อไม่ให้ดูภาพกลมกลืนจนเกินไป อย่างต่อไปนะครับ กลมกลืนกันด้วยลักษณะผิว ความกลมกลืนกันด้วยลักษณะผิวเนี่ยก็คือ การเอาพื้นผิวที่มีลักษณะเหมือนหรือว่าใกล้เคียงกัน มาใช้ในการจัดองค์ประกอบศิลป์จนเกิดเป็น ความกลมกลืนด้วยพื้นผิว เช่น เอาพื้นผิวเรียบกับพื้นผิวมันมาไว้ด้วยกัน หรือว่าพื้นผิวเรียบกับพื้นผิวเรียบมาไว้ด้วยกันนะครับ จะทำให้ สิ่งที่ เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมีความกลมกลืนในเรื่องของลักษณะผิว ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้นะครับเป็นภาพของ สิ่งที่มีลักษณะพื้นผิวใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือพื้นผิวของทรายกับ พื้นผิวของปลาชนิดหนึ่ง ต่อไป ความกลมกลืนกันด้วยสิ่งที่เหมือนกัน ก็คือ การนำเอารูปร่างหรือว่ารูปทรงที่เหมือนกันทุกประการนะครับ มาใช้ในการจัดองค์ประกอบศิลป์จนเกิดเป็นความกลมกลืนด้วยสิ่งที่มีลักษณะเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าภาพนี้นะครับ เอาดาวนะครับ เอาดาวเนี่ย มาวางเรียงต่อกัน นะครับ ซึ่งเมื่อทุกอย่างเนี่ย หรือว่าทุกสิ่งที่อยู่ในภาพเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกันเนี่ยเมื่อวางเรียงต่อกัน สิ่งที่จะได้นะครับ มันก็จะเหมือนเหมือนกันทั้งภาพนะครับ เช่นสมมติ บริเวณว่างระหว่างดาวนะครับแถวนี้ที่เป็นสีดำนะครับ มันก็จะมีลักษณะที่เหมือนกันซ้ำไปเรื่อยๆ ซึ่ง การใช้ความกลมกลืนด้วยสิ่งที่มีลักษณะเหมือนกัน มันค่อนข้างที่จะทำให้ภาพของเราเนี่ยดู ไม่ค่อยมีความน่าสนใจสักเท่าไหร่ นะครับ อันนี้นะครับก็คือมีความกลมกลืนในเรื่องของ ด้วยสิ่งที่เหมือนกัน ก็คือ เราจะสังเกตนะครับ ก็คือทุกอย่างที่ปรากฏอยู่ในภาพเนี่ยมันจะเหมือนกันทั้งหมด นะครับ ก็คือเอาสิ่งที่เหมือนกันมาวางเรียงด้วยกัน อย่างต่อไปนะครับ ความกลมกลืนกันด้วยสิ่งที่คล้ายกัน ความกลมกลืนกันด้วยสิ่งที่คล้ายกันเนี่ยก็คือ การนำเอารูปร่างหรือว่ารูปทรงที่มีลักษณะคล้ายกันนะครับ มาจัดองค์ประกอบจนเกิดเป็นความกลมกลืน ก็คือเช่นภาพนี้นะครับ ยกตัวอย่าง สิ่งที่มีลักษณะคล้ายกันเนี่ยก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แม้ว่ามันจะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะครับ แต่มันไม่ได้เหมือนกันทุกประการ แต่เวลาที่เราเอามาจัดวางไว้ด้วยกันแล้วเนี่ย ภาพเราเนี่ย สามารถทำให้ส่วนต่างๆที่เราเนี่ยที่เอามาประกอบกันเนี่ยกลมกลืนกันได้ อันนี้เราเรียกว่ากลมกลืนด้วยสิ่งที่คล้ายกัน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเป็นปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟนะครับ แม้ว่า มันจะไม่ได้มีลักษณะเหมือนกันทุกประการนะครับ แต่ว่า ลักษณะโดยรวมของมันเนี่ย มีความคล้ายคลึงกันในเรื่องของรูปร่างนะครับ บางตัวอาจมีความคล้ายคลึงกันในเรื่องของสี แล้วเมื่อเอามาวางรวมกันก็จะเกิดเป็นความกลมกลืนในเรื่องของสิ่งที่คล้ายกัน เมื่อมีความกลมกลืนแล้วนะครับ ก็ต้องมีความขัดแย้ง ซึ่งความขัดแย้งเนี่ยก็คือสิ่งที่มีความหมายตรงข้ามกับความกลมกลืนนะครับ ความขัดแย้งนะครับ จะใช้คำภาษาอังกฤษว่า contrast contrast นะครับ หรือว่าความขัดแย้งเนี่ยก็คือ เป็นสิ่งที่มีความหมายตรงข้ามกับความกลมกลืน คือ ความไม่ลงรอยกัน ความไม่เข้ากันขององค์ประกอบต่างๆของงานศิลปะ โดย สิ่งที่สามารถทำให้เกิดความกลมกลืนได้ นะครับ ก็คือสิ่งที่สามารถทำให้เกิดความกลมกลืนได้ที่ครูกลับไปเมื่อกี้ก็เช่น กลมกลืนด้วยขนาด กลมกลืนด้วยสี กลมกลืนด้วยเส้นนะครับ ก็คือ ถ้าสิ่งที่ สามารถทำให้เกิดความกลมกลืนได้เนี่ย เราก็สามารถนำสิ่งเหล่านี้มาทำให้เกิดเป็นความขัดแย้งได้ด้วย เช่นกันนะครับ โดย ใช้ลักษณะของสิ่งที่เราใช้เนี่ยไม่เหมือนกัน เช่น ถ้า ความกลมกลืนกันด้วยขนาดก็คือการใช้ขนาดที่เหมือนกันนะครับ ถ้าหากเป็นความขัดแย้งด้วยขนาดเนี่ยเราก็จะใช้เป็น ความขัดแย้งด้วยขนาดที่ไม่เหมือนกัน ก็คือใช้ลักษณะขนาดของวงกลมเนี่ยที่ต่างกัน จะทำให้เกิดเป็นความขัดแย้ง ความสำคัญของการขัดแย้งเนี่ย หากเราโดนถามว่า ทำไมถึงต้องมีความขัดแย้งไม่มีไม่ได้เหรอ ไม่มีก็ได้นะครับแต่เมื่อไม่มีความขัดแย้งเนี่ยภาพของเราเนี่ยมันจะดูกลมกลืนแล้วก็ดูน่าเบื่อจนเกินไป ดังนั้น ความขัดแย้งเนี่ย จะเป็นตัวที่ทำให้ผลงานเนี่ยเกิดความเด่นชัดนะครับช่วยเน้นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งในจุดสำคัญของการออกแบบ ให้เป็นจุดสนใจขึ้น ทำให้งานออกแบบนั้นนะครับมองดูไม่น่าเบื่อ ไม่ซ้ำซากและก็ไม่จำเจ ทำให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นในทางตรงกันข้ามถ้างานออกแบบเนี่ยขาดความแตกต่างก็คือที่ครูกล่าวไปก็คือถ้าหากภาพมีความกลมกลืนมากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้ภาพดูน่าเบื่อ ดังนั้นนะครับ การสร้างความแตกต่างเนี่ย ในบางตำราเขาจะเขียนไว้ว่ามันเนี่ยจะอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของความเป็นเอกภาพก็คือมันนะครับความขัดแย้งเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ภาพเนี่ยเกิดความเป็นเอกภาพขึ้นมาได้ นะครับลักษณะของความขัดแย้งนะครับใกล้เคียงนะครับมันจะมีลักษณะใกล้เคียงกับ ความกลมกลืน ก็คือ ขัดแย้งด้วยขนาดขัดแย้งด้วยเส้นขัดแย้งด้วยสีขัดแย้งด้วยลักษณะผิว ขัดแย้งด้วยสิ่งที่ไม่เหมือนกัน นะครับ มีแต่ ไม่มีความขัดแย้งด้วยสิ่งที่ไม่คล้ายกันนะครับเพราะว่า สิ่งที่ไม่คล้ายกับสิ่งไม่เหมือนกับสิ่งที่ไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ มีลักษณะเดียวกันหรือว่ามีความหมายเหมือนกัน นอกจากนี้นะครับในบางตำราเนี่ยมีการกล่าวถึง ความขัดแย้งในเรื่องของทิศทางและก็จังหวะนะครับเช่นเดียวกับกลมกลืน และสิ่งที่สามารถทำให้ความกลมกลืนได้นะครับสามารถทำให้เกิดความขัดแย้งได้ โดยใช้ความต่างของสิ่งต่างๆเหล่านั้น ยกตัวอย่าง เป็นความกลมกลืนด้วยขนาด โทษทีลูก เป็นความขัดแย้งด้วยขนาด การขัดแย้งด้วยขนาดเนี่ยก็คือการนำเอาสิ่งที่มีขนาดต่างกันมาจัดองค์ประกอบ ศิลป์ เพื่อให้เกิดผลงานที่มีความขัดแย้งเช่น จากความกลมกลืนเมื่อกี้ขนาดภาพของเรานะครับขนาดวงกลมของเราเนี่ยมันจะเป็นวงกลมที่มีลักษณะหรือว่าขนาดเท่ากันทั้งหมดนะครับแต่เมื่อเป็นความขัดแย้งเนี่ย ลักษณะของวงกลมเนี่ย จะแตกต่างกันนะครับโดยอันนี้ มีวงกลมเล็กนะครับแล้วก็มีวงกลมใหญ่ซึ่ง ไอสิ่งที่เป็นวงกลมขนาดใหญ่เนี่ยมันจะมีลักษณะที่ขัดแย้งกับวงกลมขนาดเล็ก นะครับ ซึ่งพอเวลามันขัดแย้งแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเป็นจุดเด่น นะครับ ก็คือมันจะดูเด่นชัดแล้วก็สามารถสังเกตเห็นได้ง่าย อันนี้นะครับเป็นภาพตัวอย่างที่เกิดจากความขัดแย้งด้วยขนาดเราสังเกตเห็นว่า ขนาดเนี่ย ขนาดของช้างนะครับเนี่ย เมื่อเทียบกับขนาดของคนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ มีขนาดต่างกันแต่เมื่อเอามาจัดให้อยู่ในรูปภาพเดียวกันเนี่ย เมื่อเรามองทั้งสองส่วนพร้อมกันเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกว่าเกิดความขัดแย้งขึ้นมา อย่างต่อไปขัดแย้งด้วยเรื่องของเส้นก็คือ การนำเส้นที่มีลักษณะต่างกัน นะครับ มาใช้ในการจัดองค์ประกอบศิลป์จนเกิดเป็นความขัดแย้ง ซึ่งลักษณะของการใช้เส้นเนี่ย หากเราต้องการให้มันมีความกลมกลืนกันนะครับเราควรใช้เส้นที่มีลักษณะเหมือนกัน และไปในทิศทางเดียวกัน แต่หากเราต้องการให้มันเกิดเป็นความขัดแย้งนะครับเราควรใช้เส้นที่ มีลักษณะไม่เหมือนกันหรือว่าใช้ทิศทางในเรื่องของเส้นเนี่ย ไม่เหมือนกันเช่น สมมติทิศทางของเส้นนะครับทิศทางของเส้นแถบนี้นะครับ จะเป็นแบบ เส้นตรงแนวนอนนะครับแต่ฝั่งนี้ จะเป็นแบบเส้นตรงแนวตั้งนะครับอันนี้ก็คือเป็นทิศทางของมัน ทิศทางแบบทิศทางตั้งนี้ทิศทางนอนมันก็จะเกิดความขัดแย้งและอีกอย่างหนึ่งก็คือ การใช้เส้นที่ไม่เหมือนกันเส้นตรงฝั่งนี้กับเส้นโค้งตรงนี้นะครับก็คือมันจะให้ความรู้สึกหรือว่า เวลาที่เรามองเนี่ยมันจะเกิดความขัดแย้งกัน อันนี้นะครับเป็นภาพตัวอย่าง ที่เกิดจากความขัดแย้งในเรื่องของเส้น ก็คือเส้นเนี่ยถ้าเราเอาสิ่งที่เหมือนกันมาวางกันมันจะกลมกลืนแต่เมื่อใดก็ตามที่เราเอาเส้นต่างชนิดกันนะครับมาวางไว้ด้วยกันเนี่ยมันก็จะเกิดความขัดแย้งในเรื่องของเส้นขึ้น ต่อไปนะครับเป็น ความขัดแย้งด้วยสี ก็คือ การนำเอาสี ที่มีความต่างหรือว่าความขัดแย้งกันนะครับก็คือ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเอาสีที่อยู่ กันคนละวรรณะสีหรือว่าเอาสีที่เป็นสีคู่ตรงข้ามกันเนี่ย มาใช้ร่วมกันนะครับจะทำให้เกิดเป็นความขัดแย้ง ซึ่งทีนี้นะครับ สีคู่ตรงข้ามที่ครูเคยสอนไปแล้วนักเรียนลืมไปหมดยังครับ สีคู่ตรงข้ามนะครับที่สำคัญนะครับจะมีอยู่ด้วยกัน3คู่ก็คือ ม่วงเหลืองเขียวแดงแล้วก็ น้ำเงินส้มนะครับซึ่ง3คู่เนี่ยจะเป็นสีที่ มีค่าความแตกต่างของสีนะครับหรือว่าเป็นสีที่มีความตัดกันหรือว่าขัดแย้งกันอย่างมาก ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเป็นภาพที่ เกิดจากความขัดแย้งกันของสีนะครับ ภาพนี้เกิดจากสีน้ำเงินแล้วก็สีส้ม ซึ่งสีน้ำเงินและสีส้มเนี่ยเป็นสีคู่ตรงข้ามกัน เวลาเราเอามันมาใช้ร่วมกันนะครับ มันจะเกิดเป็นภาพที่มีความขัดแย้งในเรื่องของสี ต่อไปนะครับ ขัดแย้งกันด้วยลักษณะของพื้นผิวก็คือ การนำเอาลักษณะของพื้นผิวที่ต่างกัน เช่น พื้นผิวขรุขระนะครับ เช่นฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นพื้นผิวขรุขระกับฝั่งขวา ที่มีลักษณะเป็นพื้นผิวแบบเรียบ มาจัดองค์ประกอบร่วมกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ทั้งสองด้านเนี่ยมันจะมีความขัดแย้งกันในเรื่องของลักษณะพื้นผิว ตัวอย่างนะครับ สมมติว่าดูฝั่งซ้ายก่อน ฝั่งซ้ายเนี่ย ลักษณะของพื้นผิวนะครับ ระหว่างพื้นผิวของหนังคนกับ พื้นผิวของขนสัตว์เนี่ย มันจะให้ความรู้สึกที่ต่างกันนะครับ เมื่อเวลาเราเอามาจัดวางไว้ด้วยกันเนี่ย มันก็จะเกิดความขัดแย้งกัน หรือว่าอีกอย่างนะครับ เป็นพื้นผิวของคนเหมือนกัน หรือว่าเป็นลักษณะผิวของคนเหมือนกัน แต่ ใบหน้าที่เป็นด้านขวานะครับ เป็นใบหน้าของเด็ก ซึ่งมีลักษณะของผิวหนังที่แต่งตึง นะครับ กับฝั่งซ้าย เป็นลักษณะของใบหน้าของคนแก่ ซึ่ง มันมีลักษณะของผิวหนังที่เริ่มเหี่ยวย่นแล้ว นะครับ เมื่อลองเอามาเทียบกันเนี่ย มันก็จะเกิดเป็นความขัดแย้งกันในเรื่องของ ลักษณะพื้นผิว อย่างสุดท้ายนะครับก็คือการขัดแย้งกันด้วยสิ่งที่ไม่เหมือนกัน การขัดแย้งกันด้วยสิ่งที่ไม่เหมือนกันคืออะไร ก็คือ การนำเอาอะไรก็ตามนะครับ ที่มันมีลักษณะหรือว่าสีหรือว่า ขนาด ที่ไม่เหมือนกันนะครับ มาจัดวางไว้ด้วยกัน มันจะทำให้เกิดเป็นความขัดแย้งขึ้นมาได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับภาพนี้นะครับ เป็นการวาดรูปลูกแมวนะครับ ที่ อยู่ในรองเท้า ลูกแมวลักษณะผิวหรือว่ารูปร่างรูปทรงของมันเนี่ย ก็จะเป็นแบบหนึ่งก็คือ เป็นสัตว์ตัวเล็กมีขนนะครับ <coughs> กับรองเท้าเนี่ย ก็คือจะมีลักษณะพื้นผิวที่เป็นแบบเรียบมันนะครับ เมื่อนำสองสิ่งนี้มาไว้ด้วยกัน มันก็จะเกิดเป็นความขัดแย้งกันในเรื่องของ สิ่งที่ไม่เหมือนกัน ถึงความสมดุลนะครับ ความสมดุลเนี่ยเราจะมาเรียนต่อกันในสัปดาห์หน้า สำหรับบทเรียนนี้ จบเพียงเท่านี้ครับ